พี่ขึ้นก่อนนะครับ หาตีครับผม โอ้ยแย่ครับผมอย่างนี้แย่ครับ สวยครับผม โอ้โหตบมือให้เลย
ผมโชเชิญเออเออไม่ใช่ดิเชิญขึ้นน้องๆผมมาเล่นด้วยได้ไหมครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไอเดีย นี่มาเล่นกับน้องอันอันนะครับผม กับแก๊งแก๊งของน้องเขา มาดูกันว่าน้องเขาจะพาให้ได้ที่หนึ่งหรือเปล่า พี่ไม่ได้เอาแผนที่เสบียงมาด้วยครับ ต้องลงไปฟาร์มเองครับผม พี่จะเล่นตามสูตรพี่เลยนะครับ
ได้ปืนแล้ว ไปที่คลังแสง
สวยครับ สวยครับ น้องอันอันสวยครับ ไปครับ ไปหาฟาร์มก่อนครับผม Woodpecker ครับ ตอนนี้ได้ Woodpecker นะครับ เคลียร์ครับ
ไปตรงนั้น
ฟาร์มก่อนครับผม ใช้อักดีกว่าครับ
เอาดีๆ ไม่ใช่หายไปนะ
ไปที่คลังแสง ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ไปครับ คลังแสงปลดล็อกครับ
เอาเดียดีๆว่าปากกาอยู่ไหน แล้วเอาไปใส่อะไรไว้ในนั้นอ่ะ
ไปขอช็อปก่อนนะครับครบสี่ครับผม
ไปหามาเลย
ครับหมวก เรียบร้อยครับ
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ไม่มีครับผม มีหกร้อยครับเดี๋ยวพี่ไปเก็บเหรียญให้ครับผม ขวามือมีคนนะครับ
ไปตรงนั้น
นี่ครับข้างหลังครับ ไปไปครับหนึ่งคิวครับ
ศัตรูล้มอยู่ตรงนี้
สวยครับสวยครับหมดตี้เลยเหรอครับ อือหือ เอ็ม หกศูนย์ นั่งยิงซะด้วยครับผม แก้ว อ๋อ ครับต่อ ลุยต่อครับ ทีนี้เก่งเหลือเกินครับ ต้องได้ที่หนึ่งนะครับวันนี้
ไปตรงนั้น ไปที่ airdrop
พี่จะเปิดตาล่าให้แล้วกันนะครับ ล่าได้เลยครับน้อง อัน
I'm being hunted.
นะครับ ลุยครับผม เกมนี้ต้องเอาที่หนึ่งมาฝากพี่นะครับ อยู่ตรงไหนครับ โอ้ยบวกกันอยู่ครับ หาไม่เจอครับ อุ้ยร่วงพี่โดนข้างหลัง บอกกันโดนลัดคิว อะไรครับเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ หนีหนีเข้าวง อือหือพี่โดนลัดครับผม มันชุบกันได้โอ้โห อยู่ฐานนี้แหละไปเข้าวงกันก่อน เข้าวงก่อนครับ ทำไงครับ อืม เดี๋ยวขอปั๊มเลือดก่อนนะครับ เลือดไม่เต็มครับตอนนี้ ตามเกาะ นะครับ นี่ครับอยู่ชั้นบนครับ เขาขึ้นไปข้างบนครับลุยไหมครับ ลุยไหมครับน้องๆพี่ขึ้นก่อนนะครับ หมดตีครับผม ขวามือครับ พี่โดนครับ พี่โดนครับ ทำไมครับ
ขอบคุณนะ
เจ็บครับ
ของหน่อย
อุ้ยพี่โดนครับ สวยครับน้องสวยครับน้อง อุ้ย โอ้ยแย่ครับผมอย่างนี้แย่ครับ สู้ๆครับน้องอัน ทำดีได้ที่สุดแล้ว เอาที่หนึ่งกันได้ครับผม สวย เหลืองล่างครับ ยังไงครับ สู้กันครับ สู้กันแล้วครับ สวยครับผม เหลือสามคนสุดท้ายครับ
ประตูวาร์ปแล้ว
เฮ้ย มีตัว มีตัว สวยครับ สวยครับ เหลือตัวสุดท้ายครับ เอาที่หนึ่งมาให้ได้ครับผม สวย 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 สวยครับผม โอ้โห ตบมือให้เลย อือหือวันนี้น้องอันอันแบกพี่ได้ที่หนึ่งครับผม โอเคครับ บวกเท่าไหร่มาดูกัน โอ้โห บวกห้าสิบเก้าครับผม สามคิว น้องอันได้สิบคิว
โอ้สนุกมาก
โอเคครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ